สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาทำสารคดีกัน เรื่องต้นไม้มาดูชนิดแรกกันเลยครับ นี่ครับ เรื่องหญ้า หญ้ามีประโยชน์ยังไง ก็ไปค้นหาเอาเองครับ แต่ก็มีโทษด้วย แล้วนี้ชื่อว่าต้น <laughs> ต้น ต้นไหว้ครู ชื่อต้นไหว้ครูครับ ดอกนี้มันจะเหมือนเข็ม แล้วก็
มีเวลาแน่เลยอ่ะ
เอาไปไหว้ครู ประโยชน์ของมันเอาไปไหว้ครูครับ แล้วก็มีอีก อันนี้ครับ ดอกนี้ อ้าวหลุด ตายแล้ว
สำหรับหนูความ
มาดูกันใกล้
มันอยู่แค่ความอยู่
ๆ ชื่อว่าดอกเงาะป่า
ผูกพัน
หนังไทยชอบใช้นี่ใส่แบบนี้ ให้เงาะป่า
เติบโตแล้วก็แยกทาง
ไม่รู้มันเกี่ยวกันยังไง แต่พอใส่มันก็จะเป็นเงาะป่า แล้วก็ชื่อเงาะ เงาะชื่อเดียวกันทุกเรื่อง ประโยชน์ของมันเอาไว้ถ่ายหนังครับ จบแล้วครับ
พอแบบว่า
จบแล้ว
เรื่องที่เราทำ